สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยู แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณน้ำใจที่คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ทั้งสองช่องนะคะ ทั้งช่องยูมารุมฮักนะยู แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเอาการคำนวณรอบดึกมาฝากทุกๆคนนะคะ ก่อนจะไปดูเดี๋ยวมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดควรพิจารณาทุกครั้งนะคะ เพราะว่า My Love JJ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้า หรือช่องยูมารุมฮักนะยูก็ไม่มีญาณวิเศษไม่รู้ล่วงหน้าเหมือนกันนะคะ เป็นแค่การคำนวณเอามาฝากเนาะ <laughs> เขียนคำว่าฉลากผิดมาตั้งนาน โอ้ เนาะ ที่จริงมันสอเสือนะคะ My Love หรือช่องยูมารุมฮักนะยูไปใส่สอฉิงเนาะ มันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อคืนว่าเป็นยังไงเนาะ เมื่อคืนนี้หลุดสองรอบนะคะ เยอรมันหลุด อังกฤษก็เข้าตัวเจาะนะคะ ส่วนรัสเซียก็มาตัวเด่นนะคะ ดาวนี้หลุดนะคะทุกคน ดาวนี้ไม่มาเลยนะคะ เห็นไหมคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ไม่มีใครคำนวณเข้า 100% นะคะทุกคน เพราะเป็นแค่การคำนวณคาดคะเนนะคะทุกคน แล้วก็คำนวณตามสูตรนะคะ ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่มีใครมีญาณวิเศษรู้ได้หรอกนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเย็นนี้นะคะ เย็นนี้เยอรมันให้เด่นวิ่งรูด 4 6 นะคะ ให้เด่น 4 รอง 6 เนาะ ส่วนอังกฤษเด่น 4 รอง 3 นะคะ เด่น 4 รอง 3 เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะคะ รัสเซียเด่น 3 กับ 8 นะคะ เพราะ My Love JJ บอกเลยนะคะ สูตรคำนวณตามตัวเลขฐาน 7 กำลังวันนั่นแหละค่ะ ก็คือฐาน 7 เนาะ 7 ฐานนั่นแหละค่ะ ดาวเด่น 03 นะคะ คืนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ